น้ำลายแตกแล้ว อร่อยมาก แพ้ท้องเหรอครับ ไลฟ์ขายทุเรียนเสร็จแล้วเหรอครับ ขายไปเจ็ดสิบกว่าลูกแล้วฮะ น้ำลายไหลย้อยเลย ต้องไปซื้อมากินนะ อร่อยมาก มัน มันเป็นแบบมะม่วงดองอ่ะ น่ารักจังขอบคุณครับ ไลฟ์นานหรือยังครับ เพิ่งเข้ามาฟอร์ดก็เพิ่งไลฟ์เหมือนเมื่อกี้นี่แหละครับ เอาแบบ อยากไลฟ์แบบเอาของอร่อยมาอวด อืม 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 อ่า เว้ย เป็นแต่แซ่บไม่เปรี้ยวเหรอลูก มัน จริงๆมันเปรี้ยวอยู่ครับ แต่ว่ามันดองมั้ง มันก็เลยแบบลดความเปรี้ยวไปเยอะเลยครับ ไลฟ์ช่องไหนครับ เพจคุณไพวันวรรณบุตรครับผม เป็นแต่แซ่บแท้ไม่เปรี้ยวเหรอลูก มันไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ครับ สงสัยแพ้ท้อง สงสัยแพ้ท้องแทนเมียเหรอ อือหือ นี่ อย่างนี้เลย ยั่วๆเลย อืม คนดูหิวอ่ะ ต้องไปเก็บมะม่วงตอนดึกแล้วที่บ้านอ่ะ ที่บ้านใครมีมะม่วงบ้าง ไปเก็บเลยฮะตอนนี้ ท้องเสียนะเต้า ฉ่ำมาก โอ้ยน้ำลายแตกแล้วเนี่ย อร่อยอร่อยจริง อือหือ เรากินทุเรียนเยอะแล้ว เราต้องมาดับด้วยมะม่วง เนื้อของซ้ำ อืม อืม หิวตามไหมลูก จัดเลยครับ แต่ฝนน่าจะทานไม่หมดอ่ะ น่าจะได้แค่อีกประมาณ หกเจ็ดชิ้นก็น่าจะอิ่มแล้ว หยุดเถอะน้องฟอร์ดบาป เฮ้ย ขอโทษครับ ขออีกนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวพอแล้ว โอ้ยทุเรียนดับด้วยมะม่วงของโปรด โอ้โห จริงๆฟอร์ดชอบกินพวกแบบสตรอเบอรี่ ส้ม แล้วก็มะม่วง แล้วก็มังคุด ของที่ชอบนะผลไม้อะไรเงี้ย ทุเรียนยังไม่เท่าไหร่ แต่ก็ชอบเหมือนกัน กำลังกินเลย มาชนนะฮะ อ่า ไป อืม เนี่ยเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นเลยครับ ดีมาก กินคนเดียวท้องเสียแน่มาครับแม่ มานะฮะทุกๆคน มากินน้ำกันเด้อ เหมือนแบบเขาแบบทำสดๆใหม่ๆเลยอะ แต่เปลือกมันอ่อนไปนิดนึง มันไม่กรอบ มังคุดได้กินยังยังเลยครับอยากกินมังคุดมาก หลอกก็หลอกเกิน ขอบคุณครับ อืม เอ็นดูพี่วดิศรา พี่ฟอร์ดทำบาปคนท้อง <laughs> แซ่บไหมคะสุดๆแต่ว่าแบบอยากกินให้มันกรอบๆกว่านี้หน่อยอันนี้มันอ่อนไปนิดนึง เนี่ย ชอบแบบเนี้ย เฮ้ยขอบคุณของขวัญนะครับ ขอบคุณพี่มนมนนะครับ เอฟเขาเพิ่ง เอฟเขาเพิ่งกินมังคุดไปอ่า ฉันต้องขับรถไปเซเว่นแล้วหิว <laughs> เอ้ยฟอร์ดบาปไหมเนี่ย ขออนุญาตนะฮะอ่ะงั้นขออนุญาตทานนะครับ อืม อืม มันแบบ ชอบที่แบบมันเหนียวเหนียวอ่ะมันแบบกินอร่อยดีอ่ะ ไม่อนุญาตค่ะด้วยโอ้โหบาปหนักสุดๆงั้นฝากขออนุญาตแล้วไม่บาปแล้วอ่ะ น้ำลายไหลซะแล้ว แซ่บแซ่บแบบมัน เดี๋ยวเราต้องหาก่อนจับก่อนว่าไหน เหนียวเหนียวนี่แบบนี้เลย กินบักม่วงครับบักม่วงดอง ทั้งสี่ด้วยแบบ แล้วก็ ซวบ อืม อืม ไม่เล่นไม่เล่นใครอยู่ข้างหลังไม่เล่นนะฮะไม่เล่น <laughs> ฟอดขี้กลัวด้วย ไม่มีนะ เชื่อฟอร์ดทุกอย่างเลยอืมเมเกอร์ มากินมะม่วง หนึ่งสองสาม อ่าโอเคไม่ได้ อืม อืม <laughs> เราเพราะกินมะม่วงใช่ไหมคะใช่ ถ้าอยากหน้าตาดีเราต้องไปซื้อมะม่วงมากินนะฮะ เป็นจะแซ่บแซ่บขนาดครับผม อืมให้เหลือเยอะได้นะเนี่ย เอาเปล่า
เป็นใช้ไอโฟนปะ
สายใช้โฟนของใครอะ สายยาวอะของเจน่าจะอยู่ข้างใน ตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรคะตอนนี้อยู่เอ่อ ปารีสครับ <laughs> อืม
อะไร อะไร
แช่เย็นไว้ยิ่งอร่อยอือหือฝากเพิ่งแช่ออกมาจากตู้เย็นเลยเมื่อกี้เนี่ย พี่แพรดี้ไปไหนจ๊ะฟอร์ดพี่แพรดี้อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ข้างล่างครับ โอ้ยขอบคุณพี่หมูนะ สวัสดีน้องฟุกฟิกด้วยนะครับมากินมะม่วงกัน เนี่ย อืม อืม หิว หิวไปอะไรนะ คู่นี้น่ารักมากเลย ถ้าน่ารักเท่าคู่น้องฟุกไหมอะถามจริง อุ้ยขอบคุณสำหรับไอหัวใจนะครับ ซองจดหมาย หิวไปหากาแฟคุมหิวมาดีกว่าเอ้ย บุรีรัมย์อำเภอประโคนชัย ไปกลับประคำไหมไปกลับประคำไหมคะ ใกล้กับประคำไหมคะไม่ไม่รู้อ่ะฟอร์ดก็ไม่รู้เหมือนกันสวัสดีกิติพลผิวจันทร์นะครับคิดถึงคิดถึง ใส่เหล็กดัดฟันเจ้า
ค่ะ
เจ้ากัดดีๆเด้อเหล็กหลุดนะใส่เหล็กเดือนสุดท้ายแล้วครับ
ตัว ตัว ตัว
น่ารักมากครับขอบคุณมากครับพี่พี่ก็น่ารัก
นี่ พี่บอกเป็นไงมันฟังรู้เรื่องเดี๋ยวบอกให้เปิดมาเปิด
มา กินบักม่วง
มันเปิดไม่ออก
พี่ฟอร์ดพี่แพรรี่น่ารักมากๆขอ
ไป
how to รักกันนานๆหน่อยพี่ ของแบบนี้มันอยู่ที่ใจ <laughs> ของแบบนี้มันอยู่ที่ใจน้องฟุก อืม นี่ หน้าเหมือนลูกชายข่อยเลยจริงเหรอครับเขินอ่ะ แหมเหมือนฟุกเหมือนฟุกไม่เคยมีความรักอ่ะ นี่มาฮะ อยากกินทุเรียน
ไม่
ทุเรียนหมดอ่ะตอนนี้ทุเรียนหมดเฟิร์มเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเทอมเดี๋ยวว่ากันเนาะเดี๋ยวเอาไปฝาก มากินบักม่วงก่อน อืม แผนกล้องดูเพ่แพรรี่หน่อย อยู่หน้าบ้านเนี้ยครับ ดูตรงลงคนเยอะมาก ไม่อยากลงไปคนเยอะ ให้เขาทำงานก่อน มีมีความรักก็อยากมีแบบพี่ฟอร์ดเอ้ยใช่เหรอ ใช่เหรอฟุก มาพูดอย่างนี้สิเขิน กอดกันให้ดูเป็นขวัญตาได้ไหม ได้ไหมเนี่ย เอฟ ซี พี่แพรรี่อยู่ข้างล่างนู่น พี่แพรรี่อยู่ข้างล่าง มากินมะม่วงกัน
ฮะ
เรียนจบยังคะยังเลยครับ อืม
พี่บอยจะมองอะไร
อืม คุณไพวันวรรณบุตรมาดู สวัสดีครับเจ๊ กินมะม่วง เจ๊กินมะม่วง <laughs> พี่น่ารักจัง ขอบคุณมากครับ รักพี่ฟอร์ดค่ะ เจ๊เขามาดูอยู่เนี่ย เดี๋ยวโดนนะ
มันคือมะม่วงเปรี้ยว <laughs> เหรอ
อืม ไม่เปรี้ยวมาก ลองกินดูไหม
กินไม่เป็น
ลอง สักหนึ่ง สวัสดีครับ คุณดิว เรียกกันน่ารักมากอ่ะ พี่เขินจัง <laughs> แกล้งละ แกล้ง อ้าว
พี่บอยอันนี้คือวันหมดอายุใช่ไหม
อย่ามายุ่งกับผัวฉัน เฮ้ย เจ๊บีนแล้ว ฟอร์ดน่ารักจัง ขอบคุณมากครับผม อยากพาพี่ไปกินชาบูอีกจัง ชาบูที่ไหนอ่ะ ชาบูที่ไหนครับ น่ารักมากน้องฟอร์ดกับพี่แพรรี่ เอฟ ซี นะคะ
พี่บอยอันนี้คือวันหมดอายุใช่ไหมมองถูกใช่ไหม
เอฟซี เหมือนกันครับ ใช่ เดี๋ยวหาหนังเหนียวๆก่อน เพราะว่าฟันเราแข็งแรงมาก
เพราะไปดัดมา
นี่นะฮะ ชึบเดี๋ยวเรารอไลฟ์ทุเรียนนะฮะ ตอนนี้เขากำลังไปเอาทุเรียนอยู่ เนี่ย นี่
จะไรอีกเหรอ
เราต้องกินแข็งๆแบบนี้
มาหรอก
มีสาวมาเม้นเต็มเลย เออ เจ๊เอาไงอ่ะ
ใช่ทุเรียนมาแล้ว
อืม ทุเรียนมาแล้ว
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะดูป่ะ
คันหนึ่ง ตำนานมองคน คนมองทั้งร้าน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอส่องกัน
มาเจ้าประมาณสี่เข่งมั้งแล้วก็สองเข่ง
อ๋อ ตั้ง ตั้งนานแล้ว เจ๊ห่วงแล้ว ใช่ นี่มาฮะ กินมะม่วงด้วยกัน อืม
พี่ฝากกินมะม่วงหนูกินขนมอ่ะ
กินมะม่วงเหมือนกินขนม
มะม่วงมันกินไม่เป็น
อืม
คือมันเป็นแทบทุกอย่างเลยผลไม้อะกินเป็นแค่ผัก
อ้าวอ้าวอ้าวไปกินชาบูกับใครนะ ตั้งนานแล้วเจ๊ตั้งแต่สมัย แต่ก่อนนู่น
ตั้งแต่สมัยพี่ตายายยังไม่สร้าง
สมัยเด็กๆแล้ว ตั้งแต่สมัยไปแข่งกีฬาเจ๊
แต่แล้วพี่ฟอร์ดแข่งกีฬาอะไร
เมียนประ ขอบคุณครับผม เมียนประเหรอ แปลว่าแบบมั่งมีใช่ไหมครับ
เมียนปะไอเยอะ
<laughs> เดี๋ยวจะโดนนะหืม ตั้งนานแล้วเจ๊ ที่ก่อนเจ๊ไปกินข้าวกับมินยงฟอร์ดยังไม่เห็นว่าอะไรเลย <laughs> เอ้ยได้ยินเสียงน่ะมาแล้วมั้ง
เฮ้ย
จะงานจะงานบาทจะงานครั้ง
อ๋อรถคันนี้น่าจะเป็นรถของ เพื่อนป้าหรือเปล่า
เยอะปะวะ
ของสามแข่งนี่ เยอะ
ไม่เยอะหรอกเนาะ
มาแค่นมจะสิเก่ง
ได้ไป ได้ได้ไปเที่ยวได้ไปเที่ยว <laughs> ก็พิมพ์มาอย่างเงี้ย
เที่ยว
ได้ไปเที่ยวประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้งไม่
ไหม
<laughs> ไม่อ่ะไม่ได้ไปครับเพราะว่าอยู่ขายทุเรียนครับแล้วก็ ขายขายทุเรียนเสร็จก็กลับไป ผ่อนผันทหารนะครับผม อืม ไม่ได้ไปดูเลยครับแต่อยากไปมากเลย พี่เจ้าสวยมาก ยังไม่เห็นแต่ได้ยินเสียงใช่ไหมเสียงดังมาก ขยันมากครับใช่ครับถ้า ถ้าเราไม่ขยันเราก็จะไม่มีเงินนะ
พี่ปอถ้าเขาตะโกนแบบนั้นอยู่ใกล้ๆเราจะดังขนาดไหน
<laughs> อืม มันไม่เปลือกมันไม่หนาถ้าเปลือกมันหนามันจะอร่อยกว่านี้ เปลือกมันบางเกินไป
บุรีรัมย์ภาษาอร่อยแปลว่าอะไรอร่อย
ฉันคนขแม เอาเหรอจริงเหรอครับคนขแมเหรอครับ สวัสดีคนดูแปดร้อยคนด้วยนะครับ
พี่ปอ คำว่าอร่อยภาษาบุรีรัมย์แปลว่าอะไร
จะไงจะไง
อร่อย <laughs> ประเทศเอ้ยจังหวัดอะไรบ้างที่อยู่ภาคกลางตราด
ต่อนะครับ อืม
อีสานมันอยู่แถวๆไหนอะกลาง แถวๆกลาง
พอแล้วมั้งเกินสามถึงสี่ชิ้นแล้ว <laughs> มันติดใจอ่ะพี่มันแบบมันออกไม่ได้จริงๆมันอร่อยมาก
อืมออกไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พี่ฟอต้องต้องกลับไปซื้อใหม่
ครบเจ็ดชิ้นยังพี่ฟอร์ดอ่ะเดี๋ยวขอชิ้นสุดท้ายแล้วเนี่ยพอละ สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้วก็กินต่อ
หนึ่งสองสาม อืม
แหมแล้วก็พี่ฟอร์ดจะหลอกกินไง
พอละ
เฮ้ยกินอันนั้นไปหมดแบรนด์หนึ่งแล้วเหรอ
โอ้โหเหลือเยอะมากเลยอ่ะใช่ ขายต่อครับทุกคน
<laughs>
<laughs> ขายต่อฮะใครสนใจฮะ สวัสดีพี่เต๋าพี่เต๋าด้วยนะครับผม สบายดีไหมครับ
น้ำผมเขากินเขาก็หมดแล้วนะ
สวัสดีพี่เต๋าทีวีพูลนะครับผม
เขากินคนเดียวเขาก็เกือบหมดแล้ว
สองร้อยแพง อะไรอ่ะเจ๊อะไรคือสองร้อยแพงอะครับ